เนาะชีวิตมันกลับมาแล้วเนอะเหมือนไม่เป็นไรนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นล้วนเป็นสิ่งที่ดีหมดพี่หมวยมองแบบนี้นะคะถ้ามันไม่เกิดสิมันไม่ดีเพราะอะไรปะเราจะโง่แดกดานอยู่งั้น บางคอมเมนต์อะบางคอมเมนต์ที่เขาให้กำลังใจอะ ถึงขั้นน้ำตาไหลนะบอย เขาบอกว่าหมวยเอาไปเลยมีเมื่อไหร่ใช้แต่เพื่อนต้องอยู่นะ เพื่อนห้ามตาย เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสเราก็ให้โอกาสเนี้ยส่งต่อให้คนอื่นเขาจะได้มีความสุขเหมือนที่วันนี้เรามีความสุข
พอออกอากาศไปตอนนี้ชีวิตมีรอยยิ้มแล้ว
ใช่วันนี้มีรอยยิ้มแล้ว
บอยดีใจตรงที่ว่าวันพฤหัสที่แล้วพอออกอากาศไป วันที่วันแรกคุยกับพี่ทางโทรศัพท์ต่อมามาสัมภาษณ์ที่นี่สองวันนั้นแววตาและน้ำเสียงพี่หมวยอีกแบบหนึ่งวันนี้บอยดีใจมากๆที่
ขอบคุณพี่บอ
ที่เห็นเห็นพี่หมวยมีรอยยิ้มแล้วก็เห็น
ยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
เห็นเห็นแววตาที่มีหวังมากขึ้น
คือทุกคนก็เข้ามาให้กำลังใจพี่หมวยเนอะพี่หมวยขอบคุณทุกคนนะคะขอบพระคุณทุกๆคนเลยค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจ พี่หมวยขอแค่โอกาสแต่พี่หมวยไม่ได้เปิดรับบริจาคนะคะ ถ้ามีใครเอาชื่อไปแอบอ้างว่าอ๋อเนี่ยโอนมาเพจเอ่อของบัญชีหมวยสุภาภรณ์ไม่มีนะคะไม่มี
คือตอนนี้พี่หมวยก็ปรับทุกข์แล้วก็เล่านั่นแหละว่าขณะนี้เนี่ยมันมีเออพูดตรงๆว่ามีคนเกาะกระแสมิจฉาชีพไปเปิดบัญชีหมวยแต่ไม่ใช่นะคะพี่หมวยยืนยันว่าไม่เปิดรับเรี่ยอะไร
ไม่มี มิจฉาชีพ ไม่เปิดรับบริจาคค่ะไม่เปิดรับบริจาค
มีข่าวเนาะหลายคนพี่ปรับยุทธพิชัยพี่เจกสัตวัฒน์สิริพร
สิริพร
อำไพพงศ์
เขาช่วยเหลือเรื่องยาเรื่องเรื่องอย่างเจกเนี่ยเขาบอกว่าหมวยเอาไปเลยมีเมื่อไหร่ใช้แต่เพื่อนต้องอยู่นะ เพื่อนห้ามตายบอกโอเคเจกโอเคกูโอเคนะเจกนะเจกโอเคหมวยโอเคเจกเจกบอสซี่เลย
อ่า อ่า
ครับเพื่อนห้ามตายเพื่อนมีอะไรเพื่อนโทรมานี่เบอร์ฉัน
อ่า อ่าแล้วพี่นางพี่นางสิริพร
ประมาณนี้ พี่นางสิริพรเนี่ยเอ่อให้ผู้จัดการโทรมา บอกว่าพี่นางเนี่ยถูกลอตเตอรี่หลายใบมาก
ค่ะ
แล้วนางก็โอนเงินเข้ามานี่ก็คือเคสพิเศษเนาะ
ค่ะ
เคสพิเศษโอนเงินมาเพื่อช่วยค่ายา
คือส่วนใหญ่พี่หมวยจะไม่รับเหมือนแบบให้โดยที่ไม่ไม่ไม่มีไม่มีจุดประสงค์
ใช่
คือจะช่วยก็คือหนึ่งหางานให้จ้างไปรีวิว
อ่ะ
หรือช่วยขยา
ช่วยค่ายาหรือบางคนนะคะมีนะคะหมวยต้องขับขอบพระคุณทุกๆคนนะคะเอ่อโอนเงินมา แบ่งเบาพี่หมวยเนาะเขาเขาใช้คำนี้นะขอบคุณมากๆแบ่งเบาภาระพี่หมวยเผื่อพี่หมวยจะมีรอยยิ้มข้าวหมา
อ๋อ
หมามีข้าวแล้วค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
หลังจากที่ พี่หมวยออกอากาศทางวันบันเทิงทางช่องวันแน่นอนโซเชียลต่างๆเอาข่าวนี้ไปออกแล้วก็คอมเมนต์เป็นพันๆหมื่นๆคอมเมนต์ทราบว่าพี่หมวยอ่านตามอ่านเกือบหมดเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์ต่างๆ
อ่าอ่า ก็ ก็ ก็วันแรกก็แค่โทรศัพท์ระเบิด คามือ <laughs> ของเพื่อนอ่านของเพื่อนตอบทุกคอมเมนต์น่ะพยายามไล่ตอบเดี๋ยวคือปกติพี่หมวยบอยรู้ใช่ไหมพี่หมวยไม่เคยนอนเกินสองทุ่มใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คือตีห้าแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ อืม
พักไม่พออ่านข้อความทั้งคืนแต่อ่านด้วยรอยยิ้มไม่ใช่เหรอพี่
อืม <laughs> ใช่ อ่านด้วยรอยยิ้มไงด้วยความอ่านบางบางคอมเมนต์น่ะบางคอมเมนต์ที่เขาให้กำลังใจอ่ะ ถึงขั้นน้ำตาไหลนะบอยหนูอ่ะเคยผ่านสภาวะแบบพี่มาก่อนพี่สู้ๆนะคะ พี่คะหนูอยากช่วยพี่แต่หนูอ่ะก็ไม่มีกำลัง
อืม
เดี๋ยวหนูช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์พี่นะพี่ออกมาเร็วๆเลยหนูจะซื้อ เราเลยแบบโอ๊ยตายละ ทุกคนแบบว่าเมตตาเราเนาะต้องขอบคุณทุกคน
หลายคนชื่นชมพี่หมวยที่ยอมเปลือยชีวิตเอาบทเรียนของตัวเองสอนคนอื่น
ให้มันผ่านไปพี่บอยเราเนี่ยถึงจุดตกต่ำเนี่ยเราเราถูกโกงเราถูกคนโกงเราถูกคนทำไม่ดีกับเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปให้ค่าพวกเขาไอ้หมายที่มามาเรียกอะที่มาเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราก็มีปัญญาเอาเงินไปจ่ายเขาละเราก็ไม่เครียดละ
หมายเรียกหมายเรียก อ๋อ ยิ้มได้
ใช่ยิ้มได้เดี๋ยววันนี้จะมีเซอร์ไพรส์
ยิ้มได้ อะไรเล่าทีนิดนึง
พี่หมวยได้โอกาส
ครับ
ถูกไหมบอยให้โอกาสยืนในสังคมกับพี่หมวยอีกครั้งนะคะ
ครับ
พี่หมวยก็เลยรู้สึกว่าพี่หมวยได้รับการช่วยเหลือ
ฮะ
แต่มันยังมีหลายหลายคนที่ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเช่น เอส เอ็ม อี ของประเทศไทย
อ่า
เดี๋ยววันนี้พี่หมวยจะไลฟ์ขายของให้เขา
ช่วยเขา
ช่วยสิ
อ๋อเราได้โอกาสเราช่วยคนอื่นต่อ
ใช่
ดีมากพี่
เรามีโอกาสใช่ไหม แล้วแล้วเราจะทำอะไร ให้ทุกๆคนน่ะ เราก็ต้องช่วยคนอื่นต่อ
อ่า
เราจะมาเก็บเอาไว้เพื่อบอย
เอาค่าตัวไหม
คือมันไม่ได้เป็นหลักแบบเยอะมากมาย
อ่าอ่า
คุณต้องไปดูในกฎ เอส เอ็ม อี
อ่า
เราได้ห้าบาทสิบบาท
อ๋ออ่า
แต่เราอ่ะ คือทำด้วยใจ
พี่หมวยจะช่วยคนต่อไป
ใช่
อืม
จะทำคือทำไม่ได้หวังว่าจะร่ำจะรวยอะไรแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ทุกคนให้โอกาสพี่หมวยยืนใช่ไหมบอยยืนแต่อาจจะยังไม่มั่นคงแต่บางคนน่ะเขานอนลงไปเลยเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาเดี๋ยวไปด้วยกัน
อืม สุดท้าย เพียงแค่ ห้วงเวลากับความคิดนิดหน่อยทำให้พี่หมวยมายืนตรงนี้ถ้าพี่หมวยคิดสั้นวันนั้นโอ้โหจบแล้วสุภาภรณ์ชีวิตหมวยจบแล้วแต่พี่หมวยให้โอกาสตัวเองมาเลยทำให้หมวยยืนวันนี้ได้แล้วมีรอยยิ้มขึ้นมา
พี่หมวยก็ร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยพี่หมวยคิดว่าเออมันไม่ผิดเนอะบอยเราขอแค่โอกาสมีงานทำใช่ป่ะเพราะว่าเรามีมือมีขาเราไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงเพราะฉะนั้นเราอะทำอะไรได้อีกหลายอย่างเป็นเป็นประโยชน์กับประเทศนี้อีกหลายอย่าง
อ่า อืม ค่ะ อยากให้พี่หมวยคุยกับคุณผู้ชมที่ท้อแท้ชีวิตมีปัญหาติดลมกับอุปสรรคไปต่อไม่ได้ไม่รู้จะเริ่มยังไงแล้วคิดสั้น
ค่ะ หมวยจะบอกว่าทุกคนไม่รู้หรอกว่าจุดตกต่ำของคนเราจะมาเมื่อไหร่เมื่อมันมาถึงแล้วรับมันเข้ามาแล้วก็บอกกับตัวเองว่าสู้แล้ววันหนึ่งมันจะมีแสงที่ปลายอุโมงค์เล็กๆเหมือนที่บอยเนี่ยมายื่นให้เพราะฉะนั้นเมื่อมีแสงปลายอุโมงค์เล็กๆเนี่ยอย่าท้อค่ะอย่าท้อสู้มันต่อไปเราสู้แค่ไหนเราสู้แค่ตายค่ะเมื่อตายไปแล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปไม่ได้เราก็จะช่วยเพราะทุกคนช่วยเราเราก็ตอบแทนทุกคนด้วยรอยยิ้มตอนนี้อาจจะไม่มีใครจ้างงานเราก็ไม่เป็นไรเราเราเราก็ต่อสู้ของเราแบบเนี้ยสู้สู้แบบสู้แบบหมวยแบบเนี้ยอืมตรงๆ
จากนี้ไปก้าวต่อไปของพี่หมวยจะเป็นยังไงเล่าให้ฟังสิครับ
ตอนนี้ตื่นมาตอนเช้าเลยเนาะตอนเช้าเลยก็จะเหมือนเดิมสวดมนต์นั่งทำกรรมฐานกินข้าวกินข้าวเสร็จปุ๊บก็จะมีแชมป์เป็นทีมงานน้องบอยสามช่าหญิงแฟนน้องบอยแล้วก็มีปีใหม่มีน้องแวว
ทีมทีมพี่ที่อยู่แถวๆพัทยาด้วยกัน
มีพี่แอ้เออก็คือ ค่ะมาด้วยกันเนี่ยก็มาเขาเรียกว่าอะไร
ประชุม
ประชุมตอนนี้วุ่นวายไข่เจียวมากเลยว่าเราจะช่วยไหนอันนี้อันนั้นอันนั้นอันนู้นอันนั้นอันทุกคนมีแต่ความปรารถนาดีให้กับให้กับแฟนๆนะคะพี่หมวยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมาทำมาหากินกับแฟนๆเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสเราก็ให้โอกาสเนี้ยส่งต่อให้คนอื่นเขาจะได้มีความสุขเหมือนที่วันนี้เรามีความสุข
ค่ะ พี่หมวยเคยบอกบอยว่าช่วงเวลาที่พี่แย่ความสุขของพี่หมวยคือการได้กินพิซซ่าหนึ่งถาดแบบอร่อยๆแล้วไม่ได้กินแบบนั้นมานานแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสตางค์ก็ไม่ค่อยจะมีกินกล้วยน้ำว้าประทังหิววันนี้เป็นยังไงได้ทานพิซซ่าถาดอร่อยอร่อยหรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นยังไงบ้างพิซซ่าชิ้นนั้นคำแรกที่กิน
แบบ เออมันมันมันแบบว่ามันแบบเออเนาะชีวิตมันกลับมาแล้วเนอะเหมือนไม่เป็นไรนะทุกสิ่งทุกอย่างเอ่อที่ที่เกิดขึ้นเป็นล้วนเป็นสิ่งที่ดีหมดพี่เหมือนมองแบบนี้นะคะให้มันเกิดขึ้นนะเป็นสิ่งที่ดีหมดถ้ามันไม่เกิดสิมันไม่ดีเพราะอะไรปะเราจะโง่แดกดานอยู่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรมันคือโลกอะไรมันคือความฝันอะไรมันคือความจริงอะไรมันคือแฟกต์อะไรมันคือเฟก เราจะไม่รู้เลย
ได้กินพิซซ่าแล้วมีความสุขแล้ว
ได้กินพิซซ่าแล้วได้กินแล้วค่ะ
วันนี้แวะมาคุยกับพี่หมวยที่พัทยาเพราะว่ามาทำธุระนะคะ ไม่กวนพี่หมวยนาน ไม่กวนพี่หมวยเยอะ มาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยเอากระเป๋ามาให้
ยากมาก
อ่ะ ให้ถือก่อนเมื่อกี้มอบกันแล้ว พี่หมวย
<laughs>
อยากให้พี่มีรอยยิ้ม อยากให้พี่กลับวงการนะคะ
ขอบพระคุณค่ะถ้า
อ่าบอยเองก็ดีใจแล้วก็ feedback กับบอยก็ดีมากว่าโอ้คุณบอยใจดีจังเลยมาช่วยพี่หมวย เอาจริงๆ ตอนมาช่วยพี่หมวยคิดแค่ว่าไม่อยากเสียพี่หมวยไป เพราะว่าเธอคือนักแสดงเจ้าบทบาทเธอคือคนที่มีของมีความสามารถ ถ้าเราช่วยได้เป็นข่าว
<laughs>
หลายๆ คนผู้จัดก็อาจจะให้โอกาสพี่หมวยอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ดีใจกับพี่หมวยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะที่ทุกทุกคนจะให้โอกาสพี่หมวยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ที่ติดตามค่ะ วันนี้พี่บอยเท่านี้ก่อนนะคะ พี่หมวยมีความสุขมากตอนนี้เออมีรอยยิ้มแล้ว
ขอบคุณค่ะ แล้วก็จะแบ่งปันให้ทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ